Warrior.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Euro Truck Simulator สอง นะครับผม วันนี้ผมก็มีรถมาแจกทุกคนอีกแล้วนะฮะ ผมไปได้รถมาแต่เป็นรถเก๋งนะทุกคน เอาไว้ขับสนุกสนุกกันนะฮะ ก็เป็น Honda Civic นะครับผม ก็เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามแปด ตามนี้เลยฮะ ตามเมาส์ลูกศรที่ผมจิ้มนะ ทุกคนผมได้ลงไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เราจะไปดูพร้อมกันเลย ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปดูเหมือนกันนะ เราจะไปดูพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูลิงก์รถลิงก์ดาวน์โหลด ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนี้นะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ฝากทุกคนนะฮะผมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ กดแค่ subscribe ก็ได้นะฮะ ถ้าได้เข้ามาดูคลิปก็กรุณากดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะไว้เป็นกำลังใจ การจัดสรรจัดหามาไว้ให้ทุกคนได้เอาไปเล่นกันนะฮะ โอเคครับ เกินยาวไปละ ไปชมกันเลยดีกว่า ก็ดับเบิลคลิกลงเลยนะฮะ การลง mod ทุกคนก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะทุกคน โอเคฮะ เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะทุกคน อ่ะ นี่รถที่อยู่หน้าจอนี้เป็น Hyundai Tago Accent พี ห้าร้อยยี่สิบ ตัวนี้ผมได้ทำคลิปลงไว้แล้วนะครับ ผมลงทั้งลิงก์ทั้งคลิปไปเลยนะ แต่ในคลิปมันอาจจะกระตุกหน่อยนะ วันนั้นคอมมีปัญหามากเลยนะฮะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน โอเคครับ ก็วันนี้เราจะมาแจก Civic กันนะ Civic ตัวเก่าอะไรทุกคน เราไปดูพร้อมกันเลย ผมก็ยังไม่ได้ดูนะทุกคน ก่อนอื่นก็มาตรงนี้เลยฮะ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะฮะนี่ฮะทุกคน โอ้โห รถเรา นี่ฮะ ทุกคน ก็หวังว่ามันจะสวยนะ ถ้าแต่งออกมาแล้ว โอเค เราไปดูขั้นตอนการแต่งรถกันเลย เดี๋ยวผมแต่งรถโชว์นะ ไปกันเลยฮะ
My heart rages around like an ocean in my head, because there are so many things that I left unsaid.
I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. My heart rages around like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality.
โอเคฮะทุกคนก็ เป็นอันที่สุดแล้วคลิปเราก็ มันก็น่าเล่นอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่า ผมเคยลงรถเก๋งไปคันหนึ่งนะ เป็น Honda เหมือนกันแต่ว่า C ไม่ใช่ Type C Honda สามดอไฮเปอร์นะฮะ ไม่ใช่ Type C โอเค ก็เสียงเครื่องตัวนั้นก็โอ้โหดเหมือนกัน ตัวนี้ก็โหดนะฮะ ก็ไปเล่นสนุกสนุกได้นะทุกคนแก้เครียดนะฮะ เผื่อเบื่อ ที่ อยากจะขับ รถเทรลเลอร์นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็จะตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละทุกคน มันเป็นคลิปแค่หารถมาแจกนะทุกคน มันคงไม่ยาวนานหรอก ก็เหมือนเดิมนะฮะ ก่อนจากกันฝากทุกคนนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมถ้าใครผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ซับนะทุกคน ก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะ สนับสนุนผมด้วยการติดตามกันได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องโดเนทนะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปเหมือนเดิม ครับไว้เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าว่าจะมีอะไรให้ชาว Euro Truck Simulator สอง เอาไว้ใช้ไว้เล่นกัน หรืออาจจะเป็น mod map mod รถ หรือว่าผมจะทำ skin มาแจก นะทุกคน โอเค วันนี้ต้องขอตัวลากันไปจริงๆแล้วนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ